สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคุณเล่าเราขยายและฟอกแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์นะคะเราจะพบกันเป็นประจำพฤหัสศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะอย่าลืมว่านี่เป็นพื้นที่การสื่อสารของภาคพลเมืองที่คุณผู้ชมทางบ้านเล่าเรื่องเข้ามาได้ร่วมกำหนดเนื้อหาเข้ามาได้นะคะวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องความหลากหลายค่ะหนึ่งในความหลากหลายของประเทศไทยก็คือเรามีกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองประมาณหกสิบกลุ่มนะคะนี่โดยประมาณนะคะคิดเป็นประชากรราวๆสี่ล้านสองแสนคนค่ะแต่เวลานี้ยังพบว่าคนสี่ล้านกว่าๆจำนวนมากเลยนะคะเข้าไม่ถึงสิทธิ์อยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะสิทธิ์ขั้นพื้นฐานล่าสุดมีความพยายามผลักดันให้เกิดกฎหมายพรบส่งเสริมและคุ้มครองทางวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยความหวังว่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ได้วันนี้ชวนขยายเรื่องนี้ค่ะ
ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นขอบเขตหมู่บ้านนะครับ ที่ชุมชนดูแลจัดการผืนป่าอยู่
ภาษาบักละเว้ยคือเมื่อก่อนเป็นภาษาที่ไม่มีตัวเขียนพูดอย่างเดียวต่อไปมันก็หายแล้วเพราะเด็กๆก็ไม่พูดก็เลยคิดว่าหาวิธีการว่าทำภาษาให้มีตัวเขียนขึ้น
คือบากันนี่เป็นแบบลอยๆไม่มีอะไรรองรับ เราก็เลยต้องการให้มีการร่างพรบนี่แหละมีการที่เราร่างพรบไม่ใช่ร่างเฉพาะชาวเลนะครับ เราร่างควบคุมกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งประเทศไทยเลย
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเข้าไม่ถึงสิทธิ์อยู่หลายเรื่องนะคะมีความพยายามในการคุยกันจนมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สามสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามโน่นนะคะเห็นชอบในแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และก็ชาวกะเหรี่ยงด้วยนะคะถึงวันนี้จากปี ห้าสาม คุณผู้ชมนับผ่านมานี่ สิบเอ็ด ปีกว่าๆแล้วนะคะแต่ว่ารูปธรรมจากมติครม.ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการขยับอย่างช้าๆขยับอย่างช้าๆนะคะแล้วมีบางส่วนที่อาจจะมีช่องโหว่ที่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่ก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจมติตัวนี้มากนักดังนั้นการบังคับใช้จึงมีช่องโหว่อยู่มากค่ะสิ่งที่ขยับชัดเจนที่สุดจากมติครม.ในการปกป้องสิทธิ์แล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือการประกาศพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษโดยเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองจับมือทำงานเรื่องนี้กับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะประกาศพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษอยู่หลายจุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าจุดใหญ่ที่เราอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะคะที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษใช้แล้วเป็นจุดที่บอกว่าจุดนี้มีภูมิปัญญาของบรรพบุรุษดั้งเดิมมาอย่างยาวนานแล้วก็มีการอยู่ร่วมกับผืนป่าอยากจะชวนคุณผู้ชมทำความรู้จักที่บ้านดอยช้างป่าแป๋จังหวัดลำพูนนะคะชาวบ้านที่นั่นค่ะนอกเหนือจากอยู่ใกล้ผืนป่าดูแลป่ากว่า สองหมื่น ไร่นะคะโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์ฝุ่นควันไฟป่ายิ่ง สามารถที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดไฟป่าได้ด้วยเพราะเขาอยู่ใกล้กับป่ามากที่สุดนะคะอยากจะชวนคุณผู้ชมดูภาพด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นภาพส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่มีการรายงานมาจากบ้านดอยช้างป่าแป๋นะคะภาพที่เห็นตรงนี้คือภาพความพยายามของชาวบ้านในการช่วยกันดูแลผืนป่าในการทำแหล่งน้ำดูแลในช่วงที่อาจจะเกิดไฟป่าลองชมภาพจริงในพื้นที่จากคุณดีปุนุบัญชามุแฮนักข่าวพลเมืองรายงานจากที่นั่นค่ะ
ผมมุชเปอร์สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ในผืนป่าแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็คือ ตรงบริเวณนี้นะครับเราจะสร้างสระน้ำสำหรับการเก็บน้ำฝนไว้เพื่อดับไฟป่าครับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับซึ่งก็เป็นขอบเขตหมู่บ้านนะครับที่ชุมชนดูแลจัดการผืนป่าอยู่ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นฝั่งเชียงใหม่ครับขวามือก็จะเป็นฝั่งลำพูนครับเป็นป่าต้นน้ำสำคัญของพวกเราทุกคนวันนี้นะครับ อยากให้ผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็คือชาวบ้านดอยช้างป่าแป๋ในการสร้างสระน้ำตรงนี้ ทุกท่านครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณตรงที่โล่งๆในผืนป่านะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เห็นว่าตรงนี้นะครับมีไฟขึ้นมาแรงมากนะตอนที่มีไฟป่านะครับก็เลยมาช่วยกันสร้างสระตรงนี้ครับ
ชุมชนจะมีวิถีชีวิตในการใช้ประโยชน์และดูแลป่าที่แตกต่างกันออกไป เพราะพวกเราเชื่อและยึดถือคำสอนของบรรพบุรุษที่ให้ลูกหลานดูแลรักษาพื้นป่าจนเกิดเป็นวิถีวัฒนธรรมสืบทอดกันมาหลายชั่วคน พร้อมทั้งได้สถาปนาพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษบ้านดอยช้างป่าแป๋ตะลุกชอในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แสดงให้เห็นถึงรูปธรรมของการอยู่ร่วมกันกับป่าเพื่อหวังจะนำไปสู่การคุ้มครองสิทธิและร่วมกับภาครัฐในการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินในเขตอนุรักษ์ที่ทับซ้อนกับพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ้านโฮ่งและหวังว่าจะมีสิทธิ์ในการจัดการเพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมถึงภาพส่วนหนึ่งนะคะในการที่ชุมชนได้อยู่ใกล้ป่าแล้วก็เป็นคนที่ดูแลผืนป่าที่เขาอยู่ด้วยนะคะก็สามารถเกื้อกูลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากผืนป่าค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้กลุ่มชาติพันธุ์ที่บ้านดอยช้างป่าแปะยังคงมีปัญหาเรื่องความไม่มั่นคงในสิทธิที่ทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะคะเพราะว่าจุดนั้นไปอยู่ทับซ้อนกับเขตอนุรักษ์เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ้านโฮ่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะที่ดอยช้างป่าแปะละค่ะคุณผู้ชมที่มีการประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองพิเศษทางวัฒนธรรมนะคะจุดที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาในซีไซต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพมีความพยายามทำงานร่วมกันกับเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองและศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรประกาศพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษกลุ่มชาติพันธุ์อยู่หลายจุดด้วยกันประมาณตอนนี้สักสิบห้าชุมชนในพื้นที่แล้วก็มีอีกสองตำบลนะคะ แต่ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ ภาคกลางก็มีด้วยนะคะ แต่จุดในพื้นที่ภาคใต้ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้มีความพยายามที่จะเตรียม เตรียมประกาศเป็นพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษ เพื่อจะคุ้มครองสิทธิของชนเผ่าในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะ ดังนั้นเราขยับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ สถานการณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลนั้นไม่ต่างกันนะคะกับพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือหรือว่าภาคกลาง แม้ว่าก่อนหน้านี้ดิฉันย้ำอีกทีว่าจะมีมติครม.สองสิงหาคมในปี ห้าสาม เรื่องการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวเล ทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกินแล้วก็พื้นที่ทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ แต่จนถึงนาทีนี้เรายังพบว่าชาวเลจำนวนมากเข้าไม่ถึงบริการของรัฐหลายเรื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะสิทธิ์ในการดูแลด้านสุขภาพ ล่าสุดคุณเก๋วิทยวัฒน์เทพสงฆ์ลงพื้นที่ชุมชนชาวเลมอแกนเกาะเหลา จังหวัดระนองนะคะ จุดนั้นเป็นหนึ่งใน สิบสี่ พื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล ชมภาพการลงพื้นที่ล่าสุดค่ะ เป็นการลงพื้นที่ไปพร้อมกับเครือข่ายสปสชเขต สิบเอ็ด สาธารณสุขในพื้นที่นะคะ จับมือทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมแล้วก็เครือข่ายชาวเล ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลค่ะแล้วไปเจอปัญหาว่าชาวเลที่นี่ที่เกาะเหลาจังหวัดระนองหลายคน ไม่มีบัตรประชาชนค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือการเข้าไม่ถึงบริการทางด้านสาธารณสุข ก็มีปัญหาด้านสุขภาพตามมา ตอนนี้จุดนั้นก็เลยมีความพยายามนำร่องในการแก้ไขปัญหาด้านสิทธิสถานะ เพื่อให้กลุ่มชาวเลที่เกาะเหลาสามารถเข้าถึงสิทธิบริการของรัฐด้านอื่นๆตามมาด้วยค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีบัตรเนี่ยมันมันเป็นยังไง
ไปโรงพยาบาลก็ต้องเสียตังค์ลูกหอบอยู่สิบวัน
อ๋อ
สิบวันทางโรงพยาบาลเขาก็มามาถามว่ามีตังค์ไหมหนูก็บอกว่าไม่มีตังค์บอกว่าทำงานอวนหนูก็อยากให้ลูกมีบัตรได้เรียนบนระนองได้ทำงานดีๆไม่ต้องทำงานเหมือนเรา
ได้รับฟังเรื่องของโควิดกับชาวเลที่อยู่ห่างไกล
ครับ
ที่เขาต้องนั่งเรือแล้วก็ ไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นการการได้รับการดูแลของคนพวกนี้ไม่มีถ้ามองในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยจริงๆคนพวกนั้นก็น่าจะมีโอกาสเข้าถึงบริการ
ครับ
แล้วก็พอช่วงหลังสปสชเองก็มีการปรับเรื่องของ วัคซีนนะคะเรื่องของวัคซีนเรื่องของการตรวจโควิด ที่พยายามให้มันครอบคลุม
จากเกาะเหลาจังหวัดระนองหลบไปกันอีกจุดในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ยังคงต้องตามกันต่อกรณีการรื้อถอนบากัสในพื้นที่อ่าวโละละนา ใจเกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะคะหลังมีการระบุค่ะว่าจุดนั้นมีสิ่งปลูกสร้างของชาวเลไปลุกล้ำพื้นที่อุทยานแห่งชาติตอนนี้คำสั่งเขาบอกว่าให้ชะลอการดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างไปก่อนแต่ก็ถือว่ายังเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทชาวบ้านยืนยันนะคะว่าบากัสจุดนั้นที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดเป็นที่พักของชาวเลมาตั้งแต่บรรพบุรุษก่อนที่จะมีการประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติซะอีกค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมชมภาพนะคะเพราะว่าบากัสที่เป็นที่พักชั่วคราวของชาวเลค่ะจุดนั้นในภาพคุณผู้ชมจะเห็นพื้นที่นะคะจะเป็นโครงไม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีภาพวิถีชีวิตของชาวเลด้านหลังของดิฉันนะคะบากัสเนี่ยชาวเลเขาบอกว่าใช้เป็นจุดจอดเรือค่ะแล้วก็เก็บอุปกรณ์ประมงเป็นจุดหลบลมมรสุมเพราะว่าชาวเลต้องออกเรือนะคะเขาจะสร้างบากัสใกล้กับแหล่งหาปลาพื้นที่ทำกินของพวกเขาค่ะเวลานี้ชาวเลจึงหวังว่าร่างพรบกลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังผลักดันกันอยู่ตอนนี้จะสามารถคุ้มครองบากัสได้แล้วก็จะสามารถทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมและทรัพยากรจริงที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างสมบูรณ์ค่ะ
บากัดก็คือเป็นที่พักพิงชั่วคราวอ่าไว้ลบลุ่ม เพราะว่าคำว่าบากัดตรงนี้หมายถึงถ้าเราไปยกไกลจากอ่าจากริมน้ำก็ไม่ได้ เพราะว่าเรา เรียกไงว่าคนเลี้ยนหรือคือเราจะต้องเรือเราเป็นสิ่งที่ว่า เราประกอบอาชีพเราอยู่ห่างไม่ได้ถ้าเสียหายเลยเราคือเราก็ไม่ได้ออกเลย
ทำที่ซ่อมแซมที่อาศัยที่อยู่คือเก็บเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าต้องทำหลบปลาหลบมึกเออคืออวนปูอวนได้คือสำคัญนะเป็นเหมือนกับถ้าผมก็อยู่แค่เรือนี่ เมื่อฝนตกพอนี้คือเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องอยู่กลางฝนดีว่าต้องมีบากัสคือสำคัญสุดคือหนึ่งผมก็ได้มาอยู่ทำงานตรงนี้หลุมฝนได้ผมก็ได้อยู่
ที่พี่น้องก็จำเข้าไปบากัตทีก็วีพีเสร็จแล้วก็มีทางอุทยานเขากำลังจะลายรือนะครับแต่ก็มีการเจรจาบางส่วนแต่ว่าไม่เป็นผลเพราะว่าเขาแค่บอกว่าเราเนี่ยก็คือบากัตนี่เป็นแบบลอยๆไม่มีอะไรรองรับ เราก็เลยต้องการให้มีการร่างพรบและมีการรองรับแล้วก็ให้ได้รู้ว่าการบากัตเนี่ยเป็นวิถีชีวิตในการทำมาหากินของพี่น้องชาวเลทางอันดามัน ที่ผ่านมานี่ก็เรามีเราโดนฟ้องนะครับโดนฟ้องคดีในที่อยู่อาศัยไม่ใช่เฉพาะชาวเลบางบางกลุ่มนะเป็นชาวเลทางอันดามันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องในเดียวเดียวกันหมดเลยเรื่องที่สองก็คือว่า เรื่องทำมาหากินพอพี่น้องชาวเลก็คือทำมาหากินก่อแกงต่างๆแต่ก่อแกงต่างๆเนี่ยคือประกาศในเขตประกาศเป็นเขตอุทยานเสร็จแล้วก็ชาวเลไม่รู้พอไปทำมาหากินก็คือเกิดปัญหาเรื่องของการ พื้นที่จิตวิญญาณในทางวัฒนธรรมพอเราไปทำเขตพื้นที่ที่ว่ามีชายหาดเราไม่รู้ว่าเขามีโฉนดมีเอกสารอะไรที่ว่ายืนยันกับทางราชการแต่ว่าเรา ถือว่าเป็นที่ของบรรพบุรุษเป็นที่ส่วนรวมเป็นที่ทางจิตวิญญาณในการนับถือของแต่ละเผ่ามันก็เกิดปัญหาว่าถ้าว่าเราไม่มีพรบตัวนี้มันไม่สามารถจะ ทำให้เรามีจุดยืนได้เลยอยากให้พรบตัวนี้เป็นจริงได้เพราะว่าการที่เรานำเสนอไปแล้ว อาจจะทำให้ชีวิต ของชาวลีทางอันดามันหมื่นกว่าชีวิต อาจจะอยู่กินโดยแบบสันติวิธี
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีหลายมิติที่ต้องคุยกันนะคะความสำคัญจากเดิมที่มีมติครม.ในปี ห้าสาม จนถึงวันนี้มีความพยายามในการขยับเพื่อที่จะทำให้สิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองได้มีมากขึ้นตามวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาเดิมและวัฒนธรรมเดิมที่มีค่ะแต่เมื่อตัวมติเองไม่ใช่กฎหมายการปฏิบัติตามมติครม.จากปี ห้าสาม มันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าความเข้าใจของเจ้าหน้าที่ซึ่งหลายหน่วยงานบางจุดอยู่ในป่าเนี่ยนะคะก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับเขตอุทยานก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมีเจ้าหน้าที่ของป่าไม้อะไรไปหลายส่วนด้วยกันดังนั้นตรงนี้แหละค่ะมันมีช่องโหว่ในการปฏิบัติอยู่ทำให้ทางเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองก็จับมือกับหลายภาคส่วนรวมถึงศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรด้วยนะคะผลักดันให้ประโยชน์เดิมในมติครม.ปี ห้าสาม นั้นสามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปสู่ร่างพรบที่ตอนนี้กำลังจ่อผลักดันเข้าสู่สภาวันนี้ชวนคุยกันในรายละเอียดเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจมากขึ้นเพราะนี่จะทำให้สังคมไทยมีความหลากหลายและไม่ตัดตอนวัฒนธรรมที่มีนะคะวันนี้ชวนคุยกันกับแขกรับเชิญสองท่านออนไลน์พูดคุยในรายการค่ะท่านแรกนะคะตัวแทนจากชาวเลแล้วกันค่ะพี่เก๋วิทยวัฒน์เทพสงฆ์นะคะผู้ประสานงานเครือข่ายชาวเลอันดามันนะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์ต้นคุณอภินันท์ธรรมเสนานะคะศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคงต้องเริ่มต้นด้วยให้ทั้งสองท่านอัปเดตสถานการณ์ก่อนนะคะขอเริ่มที่พี่เก๋ก่อนเพราะว่าพี่เก๋เองก็เป็นหนึ่งคนที่พาพี่น้องเครือข่ายมาร่วมชุมนุมกับ พรีมูฟ ล่าสุดด้วยพอจบจาก พรีมูฟ พี่เก๋กลับบ้านไปลงพื้นที่ทันทีเกาะเหลาจังหวัดระนองพี่เก๋คะสถานการณ์ในพื้นที่สิทธิ์ของชาติพันธุ์ชาวเลที่เกาะเหลานี่ยังยังมีอะไรที่เข้าไม่ถึงอีกมากไหมคะพี่เก๋คะ
ครับก็หลังจากกลับจากชุมนุมเนี่ยเราก็แบกความหวังมาสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องพรบชาติพันธุ์ที่ที่เราเสนอเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ในมือนายกอันนี้เป็นส่วนที่ภาคประชาชนเสนอใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัวที่อย่างน้อยอ่ะก็คือนายกได้รู้แล้วล่ะว่ากลุ่มชาติพันธุ์กำลังติดตามพรบตัวนี้อยู่
ค่ะ
ท่านจะพิจารณาอะไรเนี่ยก็ขอให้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 ท่านตัดสินใจดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เห็นแก่พวกเราด้วยแล้วก็สองก็คือเรื่องของกลไกคณะกรรมการ ชาวเลกะเหรี่ยงระดับชาติที่พวกเราพยายามยกระดับให้เป็นกรรมการชาติพันธุ์แต่ว่าโดยภารกิจแล้วเนี่ยก็ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็จะมาติดตามควบคุมมติครม.ทั้งของชาวเลทั้งของกะเหรี่ยงแล้วก็เรื่องสภาพปัญหาอื่นของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับก็ ท่านอนุชานาคาสายเนี่ยรับที่จะแต่งตั้งรับที่จะเป็นประธาน ในคณะกรรมการชุดนี้แล้วก็รอการแต่งตั้งอยู่ให้ให้ทางสปนเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะอยู่ระหว่างการ จัดทำแล้วก็ ประสานกับหน่วยงาน ที่ที่จะมาเป็นคณะกรรมการแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการเสนอส่วนส่วนความหวังที่สามก็คือเรื่องของเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งก็ในส่วนของชาว
ค่ะ
ก็มีสิบ สิบสามพื้นที่ที่ได้เสนอได้ประกาศปีนี้แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือนับรวมแล้วสิบสี่พื้นที่แล้วก็ยังมีอีกสามพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้นแบบที่ทางจังหวัดเนี่ยได้เสนอไปกับศูนย์มนุษย์นะครับ ก็พื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมเนี่ยเกาะเหลาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิบสี่พื้นที่นั้นนะครับที่จะต้องเป็นพื้นที่ได้รับการคุ้มครองตามนโยบายตามมติครม.ซึ่งมีศูนย์มนุษย์แล้วก็ได้ได้ได้สนับสนุนใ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 นบทบาทของกองเลขานะครับในบทบาทของของผู้สนับสนุนที่ที่ ที่ได้รับช่วงต่อมาจากกระทรวงวัฒนธรรมอีกทีหนึ่งก็แล้วก็มูลนิธิชุมชนไทยแล้วก็ภาคีอันนี้เนี่ยในเขตคุ้มครองทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเราก็มีทั้งหมดกระจายอยู่ห้าจังหวัดแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยที่เกาะเหลาเนี่ยที่เราต้องลงที่นี่ก็เพราะว่าเกาะเหลาเนี่ยมีปัญหาทั้งที่อยู่อาศัยที่ทำกินพื้นที่ทางจิตวิญญาณเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาเรื่องการเข้าถึงสวัสดิการทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่มีบัตรประชาชนด้วย
อืม อืม
ในเขตคุ้มครองต่างๆเนี่ยเรา มีมีมีคล้ายๆแผนงานว่าจะต้องเป็นการยกระดับความร่วมมือการแก้ไขปัญหาแล้วก็ส่งเสริม รวมถึงตอนนี้เนี่ยอพอพอเมื่อวานเนี่ยครับที่ได้ได้มีเจ้าหน้าที่ทั้งภาคส่วนของท้องที่ท้องถิ่นทางสาธารณสุขนะครับเข้าไปเข้าไปดำเนินการร่วมกันก็เกิดเป็นแผนแผนความร่วมมือทั้งแก้ไขปัญหาเรื่องบัตรประชาชนแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพแก้ไขปัญหาเรื่องการเข้าไม่ถึงสวัสดิการต่างๆอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่บูรณาการรวมถึงเราไปคุยกันถึงเรื่องการส่งเสริมแผนการท่องเที่ยวแผนงานการแปรรูปแล้วก็อู่ซ่อมเรือของพี่น้องที่เกาะเหลานะครับทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นการดำเนินการเขตคุ้มครอง
ค่ะ
ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมเพื่อรองรับกฎหมาย คุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะจากสถานการณ์ในพื้นที่ที่พี่เก๋เล่าแล้วก็ที่เราประมวลให้คุณผู้ชมฟังตลอดทั้งรายการเนี่ยจะเห็นว่ามีปัญหาคล้ายๆกันไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือใต้กลางอีสานนะคะแต่ว่าอยากจะขยับไปถามที่อาจารย์ต้นค่ะอาจารย์ต้นคะเอาเข้าจริงศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรทำงานเรื่องนี้กับเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองมานานค่ะอาจารย์มองเห็นว่าพรบหรือว่าร่างพรบฉบับนี้มันจะขยับไปหน้า ไกลกว่าตัวมติครม.ปีห้าสามยังไงบ้างมันจะแก้เรื่องที่สิบเอ็ดปีกว่าๆไม่ถูกแก้ยังไงบ้างเชิญอาจารย์ต้นค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับผมคิดว่าประเด็นของการมีพรบฉบับที่กำลังจะมีนี่นะครับคือพรบผมขอเรียกกลางๆว่าพรบชาติพันธุ์แล้วกันนะครับเนื่องจากเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีการเสนอพรบลักษณะแบบนี้นะครับห้าฉบับด้วยกันซึ่งก็มีลักษณะเนื้อหาใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ เออผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วการมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่สามนัยยะด้วยกันนะครับมีจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามเรื่องด้วยกันผมเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนก่อนคิดว่าเรื่องแรกเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงของความรับรู้ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เอง
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแม้ว่าเราอาจจะบอกว่ามติครม.อาจจะไม่มีเป็นเป็นผลสัมฤทธิ์อะไรที่เป็นรูปธรรมมากนักแต่ผมคิดว่ารูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดก็คือการที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์สามารถรวมตัวกันได้แล้วก็มีพลังมากพอที่จะออกมาเรียกร้องเรื่องของตัวเองได้นะครับโดยใช้มติครม.เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นกลไกกลางที่จะทำให้เขาแบบมาพบปะพูดคุยกันหรือว่ามาสานพลังกันจนสามารถผลักดันเป็นพรบได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงระดับเริ่มเริ่มเบื้องต้นเลยนะครับว่าการมีพรบหรือกระบวนการผลักดันพรบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกระบวนการผลักดันกฎหมายแต่ขณะที่เราผลักดันกฎหมายเนี่ยมันคือกระบวนการพัฒนาคนแล้วก็สร้างคนกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีความเข้มแข็งด้วยอันนั้นคืออันที่หนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อันที่สองที่ผมคิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นคือการเกิดขึ้นของพื้นที่ที่เราเรียกว่าพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์อันนี้เนี่ยมันคือแนววิธีปฏิบัติที่ผมคิดว่าเป็นความก้าวหน้าของสังคมไทยมากนะครับถ้าสังคมไทยจะผ่านพรบฉบับนี้ก็คือว่าเดิมเนี่ยนะครับเวลาเราจัดการพื้นที่นะครับเรามักจะมองว่าพื้นที่เนี่ยวิธีการจัดการพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐนะครับแต่พรบฉบับนี้เนี่ยจะขยายให้เห็นว่าจริงๆแล้วการจัดการที่ดีนั้นเราจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยการให้ชุมชนท้องถิ่นในฐานะคน
อืม
ชุมชนดั้งเดิมเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการพื้นที่ด้วยและการจัดการแบบนี้ มันจะเป็นมันจะทำให้เกิดกลไกที่เรียกว่าเราจะเปลี่ยนคู่ขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นความปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากกรณีความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นแนวร่วมในการพัฒนาร่วมกันซึ่งอันนี้มันจะทำให้ลดปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยได้แล้วก็จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์นั้นมีศักยภาพมากขึ้นนะครับสามารถดำรงวิถีชีวิตของตัวเองได้บนฐานภูมิปัญญาของตัวเองแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแบบที่พึ่งตัวเองได้
อืม
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนหรือพื้นที่รูปธรรมครับ ส่วนที่สามนี่นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ผมคิดว่าจะเป็นผลในระดับโครงสร้างของประเทศนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เรียกว่ารัฐ จะมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นมาตรการที่คุ้มครองทุกกลุ่มอย่างชัดเจนนะครับจากเดิมเนี่ยเราอาจจะมีแค่เพียงหลักการอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับแต่การมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะทำให้เรามีมาตรการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นและที่สำคัญนะครับว่าการที่มีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันจะไปช่วยลด สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำนะครับถ้าชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ได้รับการส่งเสริมสิทธินะครับอคติทางวัฒนธรรมมาถูกลดทอนลงไปหรือว่าคนมีความเข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้นการดูถูกเหยียดหยามกันของกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะลดน้อยลงนะครับการเปิดโอกาสให้กลุ่มชาติพันธุ์มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้มากขึ้นปัญหาความเหลื่อมล้ำจะลดลงความรุนแรงความขัดแย้งในสังคมก็จะลดลง
อืม
อันนี้มันคือการเปลี่ยนในระดับที่เป็นโครงสร้างด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าการมีกฎหมายเนี่ยมันคือการยกระดับจากมติครม.ที่เป็นคล้ายๆแนวปฏิบัติไปสู่การมีกลไกที่เป็นกลไกที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและจะเกิดผลอย่างที่สามประการที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะมีหลักยึดที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้หลายๆฝ่ายทำงานร่วมกันได้สะดวกมากขึ้นนะคะกลับไปที่พี่เก๋ค่ะพี่เก๋คะไม่แน่ใจว่าพอเราพูดถึงร่างพรบฉบับนี้ความหวังในฐานะชาติพันธุ์เองหวังอะไรตอนนี้สำหรับร่างพรบฉบับนี้ค่ะ
หวังก็คือเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ หวังว่าพรบฉบับนี้เนี่ยจะหยุดความเปราะบางของกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็มาเสริมศักยภาพลดข้อจำกัดเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยสามารถทำงานร่วมได้ ไม่มีอคติ แล้วก็
อืม
ตรงตามปฏิญญา สหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็ตรงตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไทยมาตราเจ็ดสิบที่เรามีแล้วก็สุดท้ายแล้วมติคณะรัฐมนตรีก็มีศักดิ์ศรีสามารถที่จะดำเนินการได้ตามแนวนโยบายที่รัฐได้วางเอาไว้แล้วก็กลุ่มชาวเลเนี่ยสามารถ พัฒนาตัวเองมีความเข้มแข็งลุกขึ้นมามีศักยภาพที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศนี้ได้ครับ
ค่ะสั้นๆสักอีกนิดนึงพี่เก๋คะพี่เก๋หวังเห็นการขยับอะไรในระดับรัฐบาล
ผมว่านะรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ต้องร่วมปฏิรูประบบเนี่ย สู่ความเป็นสากลซึ่งเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยถูกยอมรับจากนานาประเทศครับ
อืม ค่ะปิดท้ายที่อาจารย์ต้นค่ะอาจารย์คะขอสักหนึ่งนาทีนะคะอาจารย์คะเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เรื่องร่างพรบเป็นความหวังจริงค่ะแต่ว่าในระยะที่กว่าจะเข้าสภากว่าจะผ่านเนี่ยอาจารย์มันมีระยะที่ยังคงต้องดูแลเรื่องสิทธิ์ระยะสั้นตรงนี้อาจารย์มองเห็นประเด็นสำคัญอะไรที่ต้องดูแลคะ
ครับผมระยะสั้นที่เราเราต้องดำเนินการนี่นะครับผมตอนนี้เราคิดว่าเราดำเนินการอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับในเชิงกฎหมายคืออันที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่ากระบวนการเคลื่อนกฎหมายนี่นะครับมันจะอย่ามองว่าเป็นกระบวนการในการออกกฎหมายอย่างเดียวแต่ถือว่าใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสในการทำความเข้าใจกับสังคมให้เข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้นผมคิดว่าอันนี้เป็นการวางรากฐานสังคมไทยอย่างสำคัญที่สุดนะครับว่าเราจะเข้าใจ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ต่อกลุ่มชาติพันธุ์นะครับว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยไม่ได้เป็นคนพึ่งพานะครับแต่เป็นคนที่สามารถเป็นพลังกับสังคมได้อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำอยู่อย่างเร่งด่วนนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนี่นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการทำพื้นที่รูปธรรมให้เกิดขึ้นการขับเคลื่อนด้วยการมีพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งในกฎหมายก็มีหลักการเรื่องนี้อยู่แต่ว่าคนอาจจะยังเข้าใจเรื่องนี้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการทำงานของเราตอนนี้คือพยายามผลักดันนะครับให้เกิดพื้นที่รูปธรรมขึ้นมาตอนนี้ประกาศไปแล้วสิบสามพื้นที่
อืม
มีของชาวเลที่เสนอเข้ามาอีกสิบเจ็ดพื้นที่ของกะเหรี่ยงอีกสิบหกบวกเจ็ดพื้นที่นะครับเราคิดว่าภายในปีหกห้าเนี่ยเราน่าจะมีพื้นที่นี้ราวๆเจ็ดสิบพื้นที่เจ็ดสิบพื้นที่นี้คือรูปธรรมชัดเจนนะครับที่จะเห็นว่าชุมชนสามารถจัดการตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็จะทำให้เห็นว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่เห็นนะครับว่าเราเชื่อมั่นเถอะให้เชื่อมั่นในศักยภาพกลุ่มชาติพันธุ์นะครับเชื่อในจุดยืนว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีศักยภาพที่จะพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วก็เป็นเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศด้วยอันนี้คือเรื่องที่สองที่เราจะทำนะครับส่วนเรื่องที่สามเรื่องเร่งด่วนก็คือว่าเราคิดว่า สังคมไทยเนี่ยยังขาดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชาติพันธุ์อยู่มากนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าชาติพันธุ์คืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศูนย์วิทยาสิรินธรทำในฐานะองค์กรวิชาการก็คือการทำวิจัยนะครับการ ทำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชาติพันธุ์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เผยแพร่เรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆแล้วกลไกนี้เราก็ทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับร่วมกับไทย พี บี เอส เองนะครับในการนำเสนอประเด็นต่างๆเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อจะให้สังคมไทยเนี่ยมีองค์ความรู้ที่ชัดเจนเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์เข้าใจกลุ่มชาติพันธุ์อย่างถูกต้องมากขึ้นแล้วก็จะเป็นแนวร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องพรบกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะเอาละค่ะชัดเจนว่าร่างพรบฉบับนี้เป็นความหวังนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งอาจารย์ต้นแล้วก็พี่เก๋ที่ร่วมพูดคุยในรายการไทย พี บี เอส แล้วก็คุณเล่าเราขยายจะตามประเด็นนี้ต่อนะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องร่างพรบเนี่ยโจทย์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสามารถทำได้จริงนอกเหนือจากคุ้มครองสิทธิ์เราจะทำให้เสียงของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองนั้นดังมากขึ้นนะคะเพราะเอาเข้าจริงคนกลุ่มนี้อยู่ใกล้กับฐานทรัพยากรซึ่งเขามีวิถีชีวิตในการพึ่งพิงและดูแลฐานทรัพยากรของเราทุกคนด้วยนะคะดังนั้นปิดท้ายวันนี้ช่วงอวดดีกับคนรุ่นใหม่ค่ะจะชวนคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่บ้านคลิตี้ล่างจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นภาพการเดินทางของน้องๆกลุ่มดินสอสีแล้วก็สมรมคอมพานีค่ะไปดูการเรียนรู้วิถีชีวิตในการฟื้นฟูแหล่งน้ำที่นั่นคือที่นั่นเจอโจทย์ใหญ่ค่ะแหล่งน้ำลำห้วยที่ชาวบ้านใช้กันหลักๆนี่นะคะได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองในอดีตแล้ววันนี้พวกเขาเรียนรู้เรื่องการฟื้นฟูแหล่งน้ำค่ะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังเก็บผักกันนะคะ ปลูกขึ้นอย่างธรรมชาตินะคะ
นี่เป็นหนึ่งในเส้นทาง Learning Journey คลิตี้ล่างดีจัง ฝากรักกับลำห้วย กิจกรรมที่ให้น้องๆชุมชนคลิตี้ล่างจังหวัดกาญจนบุรี ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาบรรพบุรุษ วิถีวัฒนธรรมชุมชนคนกะเหรี่ยง
ได้ผักอะไรกันมาบ้างคะ
มีผักอะไรอ่ะบอกพี่โซ่หน่อย มาพูดดังๆอ่ายอดลิ้นฟ้ากับอะไร
กิจกรรมนี้จัดโดยสมาคมคนรุ่นใหม่กับนวัตกรรมทางสังคม ร่วมกับเยาวชนคนคลิตี้ล่างดีจัง สมรมคอมพานี และกลุ่มดินสอสีค่ะ ที่นอกจากจะจัดหลักสูตรวิถีชุมชนแล้ว ในงานยังพาตามรอยคดีประวัติศาสตร์จากโรงแต่งแร่ สายน้ำปนเปื้อนตะกั่ว บอกเล่าถึงการต่อสู้เรื่องมลพิษสิ่งแวดล้อมคลิตี้ล่าง ผ่านการเรียนรู้คู่สายน้ำ
ตั้งคำถามกับน้องๆครับ ครับน้องๆที่ที่ที่ล่างว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับลำห้วยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เขาใช้ประโยชน์อะไรจากลำห้วยบ้าง
อืม
กิจกรรมมันมีสองวันนะครับผม มันก็คือเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ พูดหรือเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยครับผ่านการเดินเป็นผ่านลำห้วย
กิจกรรมคลิกที่ล่างดีจังเราจัดอย่างต่อเนื่องมาเจ็ดปีแล้วเนาะแต่ละปีที่เราที่เราจัดมันจะมีสองสองประเด็นหลักๆที่เราที่เราอยากให้ให้ให้เรียนรู้แล้วก็อยากให้น้องๆได้ได้ตระหนักก็คือหนึ่งก็คือเรื่องความผูกพันกับลำห้วยแล้วการเห็นคุณค่าของการใช้ประโยชน์ลำห้วยแล้วก็สาเหตุการใช้ลำห้วยไม่ปลอดภัยอันนี้คือสิ่งที่อยากให้เรียนรู้เพราะว่า เราเราเราอยู่ที่ปลายเหตุแต่เราก็อยากให้น้องรู้ไปถึงต้นเหตุว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้อันที่สองคือเอ่อประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็วิถีที่เป็นเอกลักษณ์
การที่ให้น้องๆได้เรียนรู้ชุมชนแบบนี้ จะช่วยให้พวกเขาได้รู้รักบ้านของตัวเอง และสานเจตนาในการฟื้นฟูลำห้วยให้สะอาดดังเดิมต่อไป
กินเก็บผักริมห้วยกินปลาดักกุ้งช้อนกุ้งเงี้ยเขาก็ยังใช้ประโยชน์จากลำห้วยซึ่งถ้าเรายังใช้ประโยชน์จากลำห้วยเราก็ยังต้องดูแลลำห้วย
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่ในคุณเล่าเราขยาย สวัสดีค่ะ